กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้โอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศของปีที่ หก ฤดูฝนนะคะ รอบ แปด ทีมเพื่อค้นหาโรงเรียนแรกค่ะ ที่จะเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้าย
และวันนี้ที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดเลยจุ๋ยรู้ไหมตอนที่จุ๋ยยังไม่ได้มาทำรายการตอนนี้นะฮะเขามีอยู่หนึ่งโรงเรียนเขาได้เป็น
ค่ะ
champ of the champ ปีที่สาม
อ๋อ
ทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยวันนี้เขามาแล้ว
มาแล้วแล้วเขาจะได้เป็นแชมป์ของปีที่ หก หรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องพิสูจน์กับอีกหนึ่งโรงเรียนครับคุณผู้ชมเขาเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ค่ะ ค่ะ
จากจังหวัดชัยภูมิ
จำได้ค่ะ ถ้าโรงเรียนที่มาจากจังหวัดชัยภูมิห้วยต้อนพิทยาคม
อ่ะ ห้วยต้อนพิทยาคมเราเคยแอบไปดูเบื้องหลังเขาช่วงโอ้โหบางกอกกำลังนอนหลับกันมันก็มีน้ำลายยืดออกนี่
ค่ะ อ่า
พอตกใจตื่นมา ดูดคืนแต่คราวนี้จะมีอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่เขาต้องมีความฮาแน่นอนนะคะไปดูค่ะกับช่วงนี้เลยค่ะ
ครับผม
โอ้
โอ้โหบางกอก
โหบางกอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะชาวโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมนะคะพวกเรามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เราจะมาเสนอให้ฟังนะคะที่อื่นนะคะเป็นเขาจะมีตุ๊ก
เจ้าหญิง
ตุ๊กกี้นะคะเจ้าหญิงขายกบใช่ไหมคะแต่ที่นี่เรามีตุ๊กก้าเจ้าหญิงขายเขียดค่ะ
โอ้โหเหมือนจริงๆครับ ดูลีลาของเธอสิครับตุ๊กกี้สองไปที่โรงเรียนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมนะคะ ชื่อแอมค่ะแดนเซอร์รู้สึกว่าจะสวยที่สุดในวงแล้วค่ะ
แม่สวยจริงๆครับน้อง
ไม่ได้แล้วค่ะ ค่ะวันนี้มาพบกับโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมก็ เราจะมีโชว์เล็กๆน้อยๆนะคะจากนักดนตรีนะคะ เป็น รู้สึกว่าจะเป็นนักดนตรีใหม่นะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย ใหญ่มาก แล้วก็ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กทางนู้นนะคะ ตัวเล็กตัวเล็ก
ไหนครับ
ค่ะ <laughs> เป็นมีเพลงไก่ย่างถูกเผาค่ะ เชิญค่ะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เราจะลงไม่เสียบเราจะลงไม่เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา
แม่ดูไปดูมาเหมือนยางรถกับเขียดนะครับเนี่ย